ฉันอนุญาตให้พลังแห่งชีวิตและจิตวิญญาณของฉันขับเคลื่อนและล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพลังแห่งความปิติสุขยินดีอันประเสริฐแห่งจักรวาลทั้งปวงจากนี้ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ สวัสดีเจ้าค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นดวงความรัก ชาวธาตุน้ำเจ้าค่ะซึ่งได้แก่ราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนซึ่งเราจัดให้เป็นอันดับแรกเพราะว่ามียอดการชมสูงที่สุดเจ้าค่ะอืม ก็ ซึ่งเป็น อี พี ที่สองนะเจ้าค่ะซึ่งเราเปิดเป็น Timeless ถ้าท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ถือว่าเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าค่ะ เราใจคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราไปส่องดูจิตดูใจดูความรู้สึกนึกคิดความปรารถนาและสถานการณ์ของชาว ธาตุน้ำและคู่กรณีรวมถึงบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์พร้อมทั้งคำแนะนำจาก Oracle Card ของเราด้วยนะเจ้าค่ะ ช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในด้านการให้คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวกรวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงาในเวลาที่หัวใจอ่อนแอหาทางออกหาทางเยียวยาหัวใจตัวเองรอความชัดเจนรอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ ขอออกตัวแรงๆนะเจ้าค่ะการอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานรวมเจ้าค่ะไม่ได้ระบุเจาะจงดวงใครและไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ฟังเป็นฟีนเป็นเพื่อนแก้เหงากันนะเจ้าค่ะไม่ว่าผลของคำทำนายของไพ่จะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไรก็ตามขอให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจถ้าคำแนะนำใดโดนจิตโดนใจตรงจริตตรงใจถ้าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เราจะปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะแต่ ถ้าคำพูดของเราหรือคำทำนายของไพ่ขัดอกขัดใจสร้างความขุ่นเคืองในใจต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเรามาดูกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมาบ้างกับดวงความรักธาตุน้ำซึ่งได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิกราศีมีน กรกฎพิจิกมีนกับธาตุน้ำนะเจ้าค่ะมาดูกันเลยเจ้าค่ะ ซึ่งเราก็จะมี ใช้ ไพ่ด้วยกันสามเด็กจักระ Wisdom Tarot นี้จะเป็นพลังงานของ คู่กรณีของชาวธาตุน้ำส่วนราชินีคนสวยของเราก็จะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำเอง แล้วก็วิสเป็นบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์นะแล้วก็จะมี Oracle Card ซึ่งได้แก่ Unicorn กับ Romance Angel นะเจ้าค่ะอืมถ้า ก็มาดูนะคะว่า พลังงานของคู่กรณีของชาวธาตุน้ำซึ่งจักระ Wisdom นั้นร้อยเรียงมาให้เรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องของการคงจะเป็นการจบไปแล้วแหละนะ เงียบกริบกันไปแล้วล่ะนะ อุ้ยไม่ใช่นะดูผิดนะเจ้าค่ะขอโทษ เป็น The Hangman อืม อ่าเป็น The Hangman เป็นการจบไปนั่นแหละค่ะแต่ จบไปก็เนาะ ไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้ยังคง ให้หัวเราะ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 นะอืมส่วนเรื่องราวที่จบลงไปที่เกิดให้การเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือแยกย้ายกันไปนั้น มันมาจากหนึ่งค่ะวัยวุฒินะฮะ มาจากความอ่อนไหวเซนซิทีฟหรือมาจากความรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ นะเพราะว่ามันเหมือนกับมันมีเหมือนลักษณะเหมือน น้ำมันท่วมไปแล้วอะน้ำมันท่วมเรือน้ำมันเข้าอะค่ะอืมเข้ามาในเรือ มันเกิดความไม่มั่นคง ซึ่งความไม่มั่นคงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกอะค่ะเป็นจิตใจของเขาเองหรืออาจจะเป็นปัจจัยภายนอกนะเป็นปัจจัยของความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกถึงความไม่มั่นคงนะฮะอืมนะซึ่งถ้าดูจากอ่าดู Prince นะ Princess of Cup เนี่ยมันจะเป็นวัยวุฒิอะค่ะก็คือเป็นความอ่อนไหวเซนซิทีฟด้วยอารมณ์หนึ่งค่ะ อ่าหรืออาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะฮะอาจจะเป็นเขาหรือเราที่มีอายุต่างกัน นะฮะแต่ถ้าเป็นเราเราจะอ่านในลักษณะของวัยวุฒิค่ะความรู้สึกนึกคิดที่มันไม่โตค่ะอืมมันไม่มีมันไม่มีความมั่นคงทางจิตใจอะค่ะ มันเป็นการบ่งบอกถึงความมั่นคงทางจิตใจหรือความมั่นคงจากปัจจัยภายนอกมันไม่มีแล้วอะค่ะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีความรักที่มากกว่าสองเนาะอืม มีความรักที่มากกว่าสอง มันก็เลยเกิดการนะจบล้างลากันไปนะฮะแบบนี้แหละอืมแต่นะฮะ ภาพของ The Hangman มาดูนะฮะมันมีนะ The High Priestess นะ The High Priestess แล้วก็ Two of Cups แล้วก็ Strength นะอีกอารมณ์หนึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกของการดื้อดึงก็ได้นะฮะอาจจะเป็นความดื้อดึง ดื้อด้าน ความเอาแต่ใจตัวเอง การใช้อำนาจนะฮะหรือไม่นะฮะการใช้ความเอาใจใจตัวเอง ความดื้อดึงนะฮะที่อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดปัญหาของการกระทบกระทั่งหรือการนะทะเลาะเบาะแว้งเลิกรากันไป หรืออาจจะเป็นแค่อยู่ในช่วงของการทะเลาะกันก็ได้นะคะสำหรับชาวพลังงานของคู่กรณีของชาวธาตุน้ำนะฮะอืมอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเฉยๆนะฮะอาจจะไม่ถึงกับจบเลิกลากันไป แต่อาจจะมีการง้องอนนะการง้องอนการไม่พูดคุยกันนะก็เป็นได้นะคะอืมแต่ก็มันทำมันไม่สามารถนะคะอืมไม่สามารถออกจากหัวได้ หรืออาจจะเป็นปัจจัยมาจากสิ่งแวดล้อมนะฮะปัจจัยจากภายนอกที่ทำให้ทำอะไรไม่ได้ ถึงทำให้เกิดปัญหาขึ้น เป็นปัจจัยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้อะค่ะอืมไม่สามารถจะเสกสรรปั้นแต่ง ไม่สามารถจะจัดสรรอะไรได้ เพราะสถานการณ์ที่เขานะโดนมัดห้อยหัวรออยู่อย่างนี้ อาจจะเป็นปัจจัยภายนอกนะคะแล้วมันก็ทำให้เขานั้นไม่สามารถนะคะตัดขาดนะความรู้สึกที่มีความผูกพันกับเราไปได้ เพราะมันมี Two of Cup ค่ะ เป็นตัวแปร มันมีความรักความผูกพันอยู่ในนี้ค่ะนะอย่างมากมายมหาศาลเลยค่ะเป็นรักแท้ๆ รักจริงๆ รักแบบรักอ่ะ รักจริง ๆ รักที่มีความผูกพันที่มีความจริงใจอยู่ในเนี้ยแล้วก็มีการสื่อจิตสื่อสารถึงกันด้วยอ่า เอฟ ซี ของเราอาจจะเป็นคนที่มีมนต์ขลังเนาะมีเสน่ห์ดึงดูดนะ มีความชาญฉลาด มีความลึกล้ำลึกลับอยู่ในตัว เหมือนแม่มดน้อย พ่อมดน้อยค่ะ ที่ไปไต่อยู่ในหัวเขาอะเขาสลัดออกไม่ได้ค่ะ มันเป็นเสน่ห์เป็นมนต์ขลัง เป็นความรู้สึกที่มีแรงดึงดูดของการอยากจะค้นหา หรือความรู้สึกลึกลับในตัวเราอะค่ะ เราอาจจะเป็นคนลึกลับเนาะอืม เอฟ ซี ของเราอาจจะเป็นคนมีความมีมุมบางอย่างที่อ่าเป็นมุมของอ่าความลึกลับอยู่ในตัว ซึ่งเขาอาจจะเข้าถึงยากนะคะอืมหรืออาจจะเป็นเสน่ห์มนต์ขลังที่ดึงดูดตราตรึงในจิตในใจของเขาแบบไม่สามารถถอดถอนออกจากเราได้ ถ้ามาอยู่กับ Two of Cups เนี่ย บอกเลยเขาเป็นเสน่ห์มนต์ขลังที่แบบมันตราตรึงในจิตในใจอย่างมากมายมหาศาลเลยแหละนะ ความเสน่ห์ของอ่า เอฟ ซี ของเรานะบางดวงชะตาบอกเลยค่ะว่าคุณมีเสน่ห์อย่างมากมายมหาศาลนะฮะแต่มันอาจจะเกิดจากความดื้อดึง ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหมนะที่อาจจะใช้ความเป็นอัตตาตัวตนแข็งกร้าวความแข็งกระด้าง ในจิตใจหรือไม่นะคะอืมหรืออีกนัยยะหนึ่งนะตัวนี้มันอ่านได้สองแบบนะคะก็คือจะเป็นลักษณะที่เขารู้สึกว่าคุณนั้นน่ะดูจะดูเป็นคนดื้อดึงนะเป็นคนแข็งกระด้างเป็นคนเก่งนะแต่เมื่ออยู่ด้วยนะมันรู้สึกถึงความอบอุ่นความอ่อนโยนประมาณนี้นะฮะอืมความอ่อนโยนซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวเชื่องๆเนี่ยไอ้ตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่ตัวที่จะอ่อนโยนได้อะ อืมนะก็ภาพของสิงโตอะแต่นะฮะเมื่ออยู่ด้วยอะมันรู้สึกถึงความอ่อนโยนนะแม้ว่าจะดูว่าเป็นเจ้าป่าเลยแหละประมาณนี้นะฮะอืม นะฮะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของ อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เขาทำอะไรไม่ได้สถานการณ์ที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ หรือความรักที่มากกว่าสองอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็น เอฟ ซี ของเราหรืออาจจะเป็นตัวเขาเองที่ไปเอาคนอื่นมามีเอี่ยวกับความสัมพันธ์นะฮะก็ทำให้เกิดการจบเกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นนะฮะความไม่มั่นคงเกิดขึ้นในจิตในใจในสถานะความสัมพันธ์ก็เกิดความคลอนแคลนเกิดขึ้นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอีกนัยยะหนึ่งอีกกรณีนึงก็คืออาจจะเกิดจากวัยวุฒิค่ะความไม่โตนะฮะความไม่มั่นคงไม่หนักแน่นนะความหนักแน่นไม่มีมากพอประมาณนี้นะฮะอืมนี่คือสถานการณ์ของเขาซึ่งอาจความหนักแน่นเนี่ย ก็เป็นตัวเขานั่นแหละ ก็น่าจะเป็นตัวเขานั่นแหละค่ะเป็นตัวเขาที่มีความไม่มีความหนักแน่นพอแล้วก็เขาอาจจะมีปัจจัยภายนอกที่เป็นตัวปัจจัยที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงแล้วอ่ะมันต้องไปแล้วอ่ะอืมมันมองต้องมองหาทางที่จะรอดอะไรประมาณนี้เพราะว่าเนี่ยมันน้ำเข้าเรือไปแล้วเนี่ยอืมความไม่มั่นคงมันเกิดขึ้นแล้วประมาณนี้นะคะซึ่งก็หรือ ความไม่มั่นคงนี่อาจจะเกิดจากความรักที่มันมีมากกว่าสองคนหรือความไม่มั่นคงที่อาจจะเกิดจากนะฮะอ่าวัยวุฒิความไม่หนักแน่นอืมหรือความไม่มั่นคงที่อาจจะเกิดจากนะสิ่งแวดล้อมปัจจัยภายนอกเป็นตัวแปรหรือบางสถานการณ์บางดวงชะตาอาจจะทั้งสามอย่างเลยค่ะอืมอาจจะทั้งอ่าความรักที่เนาะอ่ามีคนอื่นนะมีอีกมีมือที่สามมีคนที่สามเข้ามาเอี่ยวความสัมพันธ์หรือวัยวุฒิหรือจากปัจจัยภายนอกนะหรือแม้แต่จิตใจเองที่มัน รู้สึกถึงความคลอนแคลนความไม่หนักแน่นอะไรเงี้ยนะฮะอืมนะฮะก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะก็ไม่สามารถออกจากหัวได้นั่นแหละอืมยังคงเจ็บปวดรวดร้าวอยู่แหละยังรู้สึกนะรวดร้าวแล้วก็ความผูกพันมันอยู่ในเนี้ยอืมมันมีการอ่าสื่อจิตสื่อสารกันทางโทรจิตได้ด้วยประมาณนี้นะฮะอืมหรือมนต์เสน่ห์มนต์ขลังของเราเนี่ยค่ะที่ยังคงตราตรึงอยู่ในจิตในใจนะหัวจุกหัวจิตหัวใจของเขาอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนพลังงานของ เอฟ ซี ของเราชาวธาตุน้ำนะฮะก็การเดินออกจากไปเนี่ยอาจจะเป็นเราเองนะคะที่เดินออกมา มันรู้สึกแล้วแหละว่ามันไม่ใช่เนี่ย สถานการณ์แบบนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ มันไม่ใช่แล้วแหละ มันไม่ถูกไม่ควรแล้วแหละ มันมันคงไม่งอกเงยหรือดีไปกว่านี้แล้วแหละ ก็ เอฟ ซี ของเราก็เลยตัดสินใจ นะ เดินออกมา เดินออกไป หรืออาจจะเป็นตัวของคู่กรณีนะฮะ นะฮะ ที่เขาเป็นฝ่ายทิ้งเราไป ที่เขามองว่าเราไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดของเขานะ หรืออาจจะเป็นเราเป็นสามารถเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะสำหรับตัวนี้นะฮะ เป็นอาจจะเป็นพลังงานของ เอฟ ซี เราเอง นะฮะ ที่ตัดสินใจเดินออกมา เพราะว่ารู้ว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองที่มองว่าเราไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุด ก็เกิดการเลิกลากันไป แล้วก็เกิดการเจ็บ แม้เราจะเป็นคนเดินออกมาเอง มันก็เจ็บอะค่ะ มันก็เจ็บ อันที่เดินออกมาเองอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันบีบบังคับ มันทำอะไรไม่ได้ มันทางตันประมาณนี้ค่ะ มันจนตรอกจนมุมจนด้วยเหตุปัจจัยหลายด้านประมาณนี้ค่ะ อืม จนด้วยเหตุผลจนด้วยเหตุปัจจัยหลายด้านทำอะไรไม่ได้มันผูกมัดอะค่ะ มัดติด มัน มันไม่ใช่การใช้สตินะอันเนี้ย มันเป็นการบอกว่า โดนมัดตาแล้วก็โดนมัดไว้อะค่ะ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆ มันเป็นสถานการณ์ของความคับขันของการหาทางออกไม่ได้ ทางหาทางออกไม่เจอนะฮะ เอ่อ ก็เลยอาจจะมันจนด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ ก็เลยอาจจะเดินจากไป หรืออาจจะเป็นเขาที่เดินจากไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้ อืม อ่ะ ก็ได้แต่มันเป็นสิบดาบเลยนะ บอกว่า เอฟ ซี ของเรานะ บางดวงชะตานะฮะ เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆหรือไม่ หรือถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นนานแล้วก็ตาม ความเจ็บปวดนั้นยังคงฝังอยู่ในจิตในใจของ เอฟ ซี ของเราอยู่เลยค่ะ ยังคงเจ็บลึก อุ๊ย กอดกอดกอดเลยนะคะ อ่า สำหรับพลังงานของ อ่า ชาวธาตุน้ำนะฮะ บางดวงชะตาค่ะ นะ ยังคงเจ็บอยู่เลยนะ แต่นะฮะ บางดวงชะตา อ่า ก็สามารถหลุดพ้น อาจจะเป็นอดีต บางดวงชะตาอาจจะเป็นความรู้สึกในอดีตที่ผ่านมา แต่สามารถหลุดพ้นออกจาก วังวนของความเจ็บ แต่มันเป็นเหตุปัจจัย มันเป็นเหตุการณ์เนาะ เป็นการร้อยเรียงเหตุการณ์ให้ดูว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้ อาจจะเป็นเราที่ตัดสินใจเดินออกจากเขานะ มาเอง หรืออาจจะเป็นเขาที่เดินจากไป แต่เพราะสถานการณ์มันจนตรอกจนมุมจนด้วยปัจจัยหลายด้าน ปัจจัยรอบข้างที่ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ต้องยอมนะ ก็เจ็บกันระนาวไปเลยประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันมีความถูกอกถูกใจอยู่ในนี้นะ มันเป็นความผูกพัน เป็นความถูกใจใช่เลย เป็นแรงดึงดูดค่ะ นะ เป็นแรงดึงดูดทางกายด้วยนะ จะบอกให้ เป็นแรงดึงดูดทางใจค่ะ นะ เป็นความถูกใจใช่เลยนะฮะ อืม ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย อืม เป็นความถูกใจใช่เลย หรืออาจจะบ่งบอกถึง เอฟ ซี ของเรานั้นเป็นคนทรงเสน่ห์มากมายค่ะ ชาวธาตุน้ำนั้นนะฮะ เป็นคนทรงเสน่ห์มากๆเลยค่ะ มีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามนะ เป็นคนเก่งนะ มีเสน่ห์เนื้อฮัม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 เลยแหละนะ สำหรับชาว เอฟ ซี ของเราถ้าเป็น ลักษณะนะบุคลิกลักษณะความเป็นอยู่หรือสถานการณ์ปัจจุบันก็คือเป็นคนอ่านิสัยบุคลิกด้วยก็เป็นคนเนื้อหอมค่ะเป็นคนมีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามแบบเหลือหลายอุ้ยเจ็บแบบนี้ก็เนาะอืมแต่ก็ก็อย่างว่านั่นแหละมันก็เนาะอืม สถานการณ์มันก็เกิดขึ้นแหละแล้วก็อ่าเป็นคนน่ารักด้วยเนาะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือความผูกพันที่อยู่ในจิตในใจมันถอนออกยากยากยาก ถ้าเป็นหกถ้วยเนาะอืมมันยังคงฝังอยู่ในจิตในใจแต่สามารถนะฮะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองแล้วนะบางดวงชะตานะบอกได้เลยค่ะว่า ยืนหยัดได้แล้วหาแสงสว่างหาคำตอบหาทางออก นะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นคนมองโลกในแง่ดีหรือเป็นคนมีดวงใหญ่ค่ะ เป็นคนมีดวงใหญ่เป็นคนมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานระดับหนึ่งเลยแหละนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของเรานะฮะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะเป็นคนมองโลกในแง่ดี หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าจะบอกไปนะถ้าถามหาคู่ถามว่าคุณมีคู่ไหมคุณจะเจอคู่สมพงษ์แน่นอนค่ะนะคุณจะเจอคู่สมพงษ์ แน่นอนประมาณนี้นะคะอืมส่วนนี้มันก็คือถ้าเป็นนิสัยก็คือเป็นคนน่ารักอ่ะเป็นคนอบอุ่นใจดีนะเป็นคนน่ารักอยู่ด้วยแล้วมัน อยู่ด้วยแล้วมันสบายใจค่ะสบาย Six of Cups นะเนี่ยแล้วก็ The Sun เนี่ยเป็นพลังงานสวยๆพลังงานเย็นๆพลังงานใครอยู่ใกล้แล้วก็อืมมีความสุขอะค่ะมีความสุขอยู่ด้วยแล้วสบายอกสบายใจอย่างเงี้ยเป็นน่ารักอะค่ะแล้วก็มีแรงดึงดูดอย่างมหาศาลทรงเสน่ห์เก่งด้วยค่ะเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนเก่งถ้าเป็นเรื่องของอาชีพการงานก็บอกเลยค่ะว่าประสบความสำเร็จหน้าที่การงานระดับ อ้ายพอตัวเลยแหละนะไม่น้อยหน้าใครเลยล่ะนะคะอืมแต่ถ้าเป็นนิสัยก็คือเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนใจดีเป็นคนดวงใหญ่แล้วก็เป็นคนน่ารักค่ะอยู่ใกล้แล้วมันอบอุ่นอยู่ใกล้แล้วมันมันแสนดีอะค่ะเป็นพลังงานแสนดีนะฮะอืมแต่ถามว่าเจ็บนี่เจ็บไหมโอ้โหปางตายมาแล้วแหละถ้าสิบดาบ เจอเขาเอายับเลยแหละอืมเนี่ยเนี่ย เนี่ยยับไปเลยเขาก็ยับเราก็ยืนนะคะพูดง่ายๆนะคะเขาก็ยับใครเราก็ยืนนั่นแหละอืม กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะก็บอกแล้วว่าเรื่องของคนสองคนเนาะไม่มีใครผิดคนเดียวหรอก นะแต่ใครจะผิดน้อยผิดมากเป็นอีกเรื่องนึงแล้วแต่ว่าทางออกของมันก็คือการให้อภัยเนาะอืมเพราะมันมีขบวนการ rebirth เข้ามาเกี่ยวข้องอืมมันต้องมีการอภัยแน่นอนเพราะอะไรเราจะอธิบายให้ฟังนะฮะอืมส่วนบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์มันมีความรู้สึกผิดอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นบทสรุปความแนวโน้มความสัมพันธ์นะเราจะอ่านเป็น vice versa เจ้าค่ะนะมันสามารถเป็นพลังงานของเขาก็ได้เป็นพลังงานของเราก็ได้มันมีความรู้สึกผิดอยู่ในนี้ค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนาะมันก็ยับกันแบบนี้แหละใครผิดล่ะใครถูกล่ะมันมีคนรู้สึกผิดอยู่ในนี้ค่ะ นะฮะแต่รู้สึกผิดอย่างไรบางดวงชะตาบางคนนะฮะนะยังมีความดื้อดึงปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองแม้จะรู้สึกผิดอีโก้ค้ำคอค่ะนะบางดวงชะตาอีโก้ค้ำคออีโก้ทะลุมิติจักรวาลค่ะลอยอยู่บนฟ้าเลยค่ะห้าดาบ นะอันนี้เราจะอ่านว่าอีโก้ทะลุมิติจักรวาลจริงๆค่ะอีโก้สูงปี๊ดเลยแหละอืมรู้สึกผิดอย่างมากมายมหาศาลค่ะรู้สึกอย่างมากเลยนะฮะแต่ ยังคงดื้อดึงกับตัวเอง ปฏิเสธหัวใจของตัวเอง ปฏิเสธความรู้สึกตัวเองนะ บางดวงชะตานะคะ อืม ยังคงไม่ยอมรับแหละ รู้สึกผิดแหละ แต่กูจะดื้อ กูจะดื้อ กูจะดื้อ การที่จะดื้อเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของ เอฟ ซี ของเราหรืออาจจะเป็นของเป็น vice versa ได้เลยเพราะอะไร เพราะมันเคยเจ็บมาก่อนเนาะ มันเคยเจ็บ มันเคยผิดพลาดมาก่อน มันเคยรู้สึกถึงความไม่มั่นคงมาก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็อาจจะต้องดื้อกันก่อนแหละ ดึงกันก่อนแหละ ถึงแม้จะรู้สึกผิด อืม หรืออีก เอ้า มันรู้สึกผิดนะ แต่มันดื้อดึง แต่มันใช้อีโก้ เออ เอาไปเหอะนะ เออ นั่นแหละ นะ มันมีความรู้สึกผิดอยู่ในเนี้ย แต่มันก็มีความดื้ออยู่ในเนี้ย แต่เมื่อการเวลาเนาะ การเวลาจะเป็นตัวบ่งบอก จะเป็นคำตอบ ซึ่งมันมาอยู่คู่กับ The Bird นะฮะ การเวลามันจะเป็นตัวขัดเกลานะ เป็นตัวที่จะให้คำตอบดีที่สุดในเมื่อการเวลาผ่านไป ตัวขัดเกลาในท้ายที่สุด นะฮะ ในท้ายที่สุดค่ะ เขาได้รู้ได้ตื่นรู้ตระหนักรู้แหละว่าใคร อืม ได้คำตอบจริงๆในใจเขาก็รู้แหละนะฮะ เขาก็รู้แหละ นะว่าคุณนั้นน่ารักคุณแสนดี นะ อ่า เขาก็รู้แหละ แต่ว่ามันมีคนเราเนาะ สี่ตีนยังรู้พลาดเนาะ ภาษาเฉยๆของดิฉัน นะ อ่า นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง อาจจะเป็นอารมณ์อ่อนไหวเซนซิทีฟตัวนี้แหละ นะ ที่ไปเอาคนอื่นมาเอี่ยวกับความสัมพันธ์ ทำให้เกิดการเจ็บราวเกิดขึ้นมานี้นะฮะ เอ่อ หรืออาจจะเป็น เอฟ ซี เราทำเขาหรือเปล่า <laughs> มันสามารถอ่าน vice versa ได้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นก็เกิดการเจ็บเกิดขึ้น เออ แต่ว่าน่าจะเป็นเขานั่นแหละ ถ้า อี ดี เอ็ม เพจ ออกแบบนี้เนาะ เขารู้คุณค่าของเรา นะ เกิดความปรารถนามากมายเกิดขึ้นในจิตในใจ โอ้ย ดูสิ มันมีความปรารถนาเกิดขึ้น ฝันละเมอเพ้อพบนะ เพราะรู้ละ ตื่นรู้แล้วว่าใครกันนะ นะ คือคนแสนดี ถ้าเป็น เอ็ม เพจ บอกเลยค่ะว่ามีแสน ไม่มีพลังงานไหนแสนดีไปกว่า ดี เอ็ม เพจ นะคะ อืม ความแสนดีรู้คุณค่าของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ นะ แล้ว เอฟ ซี ของเรานะฮะ ก็ตื่นรู้ตระหนักรู้ รู้คุณค่าของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเป็น The Sun เราจะหมายถึงการตื่นรู้นะฮะ หมายถึงการเข้าใจนะ เข้าใจการรักในเกียรติในศักดิ์ศรีของเราในส่วนหนึ่งนะฮะ อืม ได้ด้วยนะคะ ก็คือเขารู้แล้วแหละว่าใครกันนะ อืม ที่แสนดี ที่ทรงคุณค่า ที่คู่ควรนะ ใช้คำว่าคู่ควรนะ สำหรับ The Empress เนี่ย มันเป็นพลังงานของความเป็นแม่ ความเป็นพ่อ เป็นพลังงานของ อ่า พลังงานบวกๆ ของคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกด้านนะคะ อืม เนี่ย เห็นไหม ความเพียบพร้อมในทุกด้าน เพราะฉะนั้นเขารู้คุณค่าของคุณ แล้วเขาก็เกิดความคิดมากมายในสมอง วาดฝันมโน จะมโนกลางวันหรือมโนที่เป็นจริงได้ก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่ามีส่วนหนึ่งถ้าเขากลับมาเขาสัญญากับตัวเองค่ะ ว่าต่อไปเขาจะเป็นตัวปุกปุยที่แสนดี เขาจะไม่ดื้อดึงกับคุณเรียบร้อยแล้วนะ เขากลับมารอบนี้เขาสัญญาแล้วล่ะว่า นะฮะว่าคุณนั้นน่ะเขาจะไม่ทำพฤติกรรมเดิมๆความดื้อด้านดื้อดึงที่เขาเคยทำกับเราเนี่ยเขาเคยทำแน่นอนนะคะเนี่ยเขาจะไม่ทำอีกความดื้อดึงดื้อด้านที่เขาเคยทำมาเนี่ยเขาจะเลิกพฤติกรรมเขาแล้วเขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่ทำอีกเพราะเขารู้แล้วว่าใครคือตัวจริงใครกันแน่คือสุดที่รักตัวจริงของเขา นะใครกันแน่คือคนที่คู่ควรกับความแสนดีความรักของเขาเนี่ยเขารู้มันมีความผูกพันอยู่ในนี้ นะมันมีการสื่อสารสื่อจิตถึงกันถึงกันได้ด้วยมันก็เลยยากอะค่ะในการที่จะตัดใจจากกันนะไม่ว่าแต่เขาอะเราก็เหมือนกันเพราะมันมี Six of Cups มาตรงเนี้ย ถ้าเป็น Six of Cups ถ้าอยู่ด้วยกันนะตอนอยู่ด้วยกันมันจะมีความผูกพัน นะมีความลงตัวมีการประนีประนอมนะเพราะเด็กอะเด็กเล่นขายของอะพลังงานของเด็กเล่นขายของมันเล่นอะไรก็สนุกไปวันๆอืมวาดฝันกันไปเล่นแลกถ้วยแลกอะไรกันไปมันไม่มีมันไม่มีจริตไม่ไม่มีมารยาต่อกันนะเพราะฉะนั้นความผูกพันเนี่ยมันยากยิ่งนะคะในการที่จะตัดออกจากจิตออกจากใจมันยังคงฝังในจิตในใจประมาณนี้นะคะนะซึ่งมันยากสำหรับเขาเองเขารู้แล้วว่ามีความรักถ้าเป็นเขามันเป็นความรักเลยค่ะ มันเป็น Two of Cups เขารู้แน่เลยว่าเขารักใครเขารู้ว่าคุณนั่นคือสุดที่รักของเขาแน่นอนนะคะซึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดการตื่นรู้ตระหนักรู้กลับมานะในบั้นปลายท้ายที่สุดอาจแต่ว่าการเดินทางของดวงชะตานะฮะผลลัพธ์มันจะไม่เท่ากันเนาะ ผลลัพธ์มันจะอาจจะไม่เกิดในเวลาเดียวกันนะบางดวงชะตาอาจจะเพิ่งจบกันไปใหม่ๆอาจอยู่ในช่วงของการหลบเลียแผลใจอยู่ในช่วงของการถืออีโก้อยู่ถึงจะรู้สึกผิดอย่างไรก็ยังคงมีอีโก้ตั้ง ตั้งดาบตั้งอะไรใส่กันอยู่นะฮะมันอาจจะเกิดสึกขึ้นสดร้อนๆแต่บางดวงชะตาเมื่อมันผ่านไปนานแล้วเกิดการตื่นรู้เวลาผ่านไปก็จะมีบทสรุปแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์นะฮะของแต่ละดวงชะตานะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เราก็จะมาดูอ่า คำแนะนำเนาะจาก Oracle Card ของเราซึ่งมีคำว่า Rebirth บอกได้เลยค่ะว่า แล้วมันมีคำว่า Past Life เข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับชาวธาตุน้ำในในบทที่สองเนี่ยเขาพูดถึงคู่เก่าค่ะพูดถึงความผูกพันที่เคยมีมาตั้งแต่อดีตกาลตั้งอดีตชาติที่เคยผูกพันกันมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเคยมีความผูกพันแบบ past life มามันก็จะมีที่เราพูดประจำก็คือมันจะมีด้าน negative นะ positive ก็คือด้านบวกและด้านลบบุญกับบาปนะฮะที่เราต้องชดใช้เพราะฉะนั้นด้านที่เป็นด้านบาปเป็นด้านคมที่เป็นด้านไม่ดีมันต้องเกิดการชดใช้เกิดขึ้นนะต้องมีการแยกกันเกิดขบวนการแยกเพื่อไปชดใช้เวรกรรมกับคนอื่นที่เขาเคย มีปัญหากับเรามาตอนอยู่ด้วยกันนะฮะคบกันมันจะรักกันแบบนี้แหละค่ะ แต่จู่ๆมันจะเกิดการแยกย้ายกันไปนะไปชดใช้เวรกรรมเพื่อจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันตอนท้ายแบบ happy ending ค่ะก็คืออ่า worth waiting for มันเป็นขบวนการนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นขบวนการของขบวนการ rebirth ซึ่งมีคำว่า past life เข้ามา มันยากอะค่ะ ที่จะมาเจอกันในในอ่าไทม์ไลน์เดียวแล้วก็จะ happy ending ได้เลย มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะขบวนการที่มันเกิดจากการสถานภพชาตินะภาษาของ Miracle Kingdom นะคะการผ่านภพผ่านชาติมาเนิ่นนาน มันก็จะมีการสะสมทั้งด้านดีด้านไม่ดีมา เพราะฉะนั้นด้านไม่ดีมันจะต้องไปชดใช้มานะคะอืมชดใช้มาเพื่อจะได้กลับมาเจอกันอย่างดีงาม ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อขบวนการ Rebirth Complete นะคะ มันก็คุ้มค่าการรอคอยนะคะมันทำอะไรไม่ได้ มันมาคำตอบด้วยตรงกันนะคะเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้ มันต้องมีกาลเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะ กาลเวลาที่มาเกี่ยวข้อง เพื่อการเวลาผ่านไปขบวนการ Rebirth Complete มันจะเกิดการตื่นรู้ตระหนักรู้เองประมาณนี้ฮะอ่าแล้วก็ cycle สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะหมุนพวกคุณกลับมาเจอกันนะคะอ่าก็มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะอ่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ค่ะนะ Let go of control issue มันทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้ามีขบวนการ Rebirth และมีคำว่า past life มา มันเป็นเรื่องที่มันเหนือนะฮะเหนือ เหนือการเหนือความคาดหมายฮะตอนเลิกกันเนี่ย มันอยู่กันดีๆ นั่นแหละจะบอกให้ แต่จู่ๆมันก็จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนั่นแหละ อืม ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเกิดเรื่องราวขึ้นนะนะฮะมันเป็นขบวนการของธรรมชาติ ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ ต้องปล่อย flow ไปกับสถานการณ์ค่ะ รอกลไกการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอองค์พระแม่จันทราหมุนพวกคุณกลับมาเจอกัน เพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อนะคะ รอคอยให้คุณรู้ว่าคุณมี magic นะคะ คุณมีแรงดึงดูดมีมนต์ขลัง ก็ใช้ magic ของคุณในการอ้อนวอนเนาะขอถ้าเรารอเขานะฮะ ก็ใช้ magic ใช้พรในการอธิษฐานอ้อนวอนให้เขากลับมาในเวลาที่เหมาะสมคุณจะได้กลับมาเจอกัน มันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะนะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนไหมอืมค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะกรกฎพิจิกมีนก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะคะอ่าขอให้กระบวนการ Rebirth Complete โดยไวค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาสร้างฝันนะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันทุกๆคู่เลยนะเจ้าค่ะขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมทุกหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe หนึ่งการแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากมายเจ้าค่ะ ห่างหายไปหลายวันนะ <laughs> ขออภัยจริงๆนะเจ้าค่ะ ขอบคุณมากมายเจ้าค่ะ อืม สวัสดีนะเจ้าค่ะ